ค่ะ วันนี้เราก็ได้กินไข่กระทะแล้วนะคะ จะทำไข่กระทะทานกับกาแฟตอนเช้านี้เลยนะ อาหารหมดตู้แล้วเหลือแต่ไข่ เหลือเนยครึ่งหนึ่งนะ เนย เนยทำซาลาเปาวันนั้นนะ ก็เหลือครึ่งหนึ่ง ปาเก็ต ปาเก็ต ขนมปังปาเก็ตนี่ค่ะทำเอง ไม่สวยไม่สวยแต่ก็พอกินได้เนาะ หักจิ้มกับ หักจิ้มกันกับไข่กระทะนะ แล้วก็มีกุนเชียงนะคะ กุนเชียงอยู่หน่อยนึงนะ เราขาดแต่หมูสับไม่เป็นไรเรากินแค่นี้นะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าไข่กระทะอย่างง่ายๆ ไข่กระทะ มีอะไรก็กินอันนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้ะ อยากกินขนมปังปาเก็ตทำเองนะจ๊ะ ค่ะ ไม่ได้ออกไปไหนก็เลยทำเอง ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นกุนเชียงนะคะ หั่นกุนเชียง เพื่อเอาไปทำ ไข่กระทะนะจ๊ะ นานๆกินทีเอาไปทั้งดุ้นเลยกุนเชียงเนาะ น่าอร่อยค่ะ กุนเชียง แล้วเราก็จะใส่เนยไปเท่านี้นะจ๊ะ แล้วก็เราจะใส่ไข่ไปสองฟองนะจ๊ะ สำหรับขนมปังนี่นะคะ เราเอาไว้จิ้มไข่กระทะนะ เดี๋ยวไปดูกันทำกันเลยจ้า เอาเนยลงไปใส่กระทะ แล้วเราก็ทุบ ตีไข่ไว้ เตรียมใส่ ค่ะ เอาเนยลงใส่กระทะเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ไฟอ่อนๆนะจ๊ะ แล้วเราก็ เอาไข่ลงไปเลยจ้า รอไข่สุกนะจ๊ะ ก็รอจนกว่าไข่ที่เราต้องการนะ เราจะต้องการสุกเท่านี้ หรือจะให้สุกทั้งฟอง เอ่อ หรือจะให้สุกทั้งหมด พี่ตู่จะให้สุก เหลือไว้ เอ่อ ไข่ขาวให้สุกให้หมดนะคะ เหลือไข่แดงค่ะ จากนั้นก็จะเอากุนเชียงใส่ ใส่ลงไปทอดไปเลย เราหั่นบางๆ ปิดไฟจ้ะ เอาแค่นี้จ้า เอาเนยออก เอาเนยออกให้หมดนะจ๊ะ เลยทานกับกาแฟร้อนๆของเราเนาะ วิธีการทานไข่กระทะของชาวหนองคายก็นี่เลย อืม ใส่ซอสแม็กกี้จ้ะ นี่ใส่ซอสแม็กกี้ กี้เข้าไป แล้วก็ใส่ พริกไทยลงไปนะจ๊ะ พริกไทยลงไป แล้วก็ เรามีนี่ใบไทยนะคะ ให้หอมๆเหมือนพิซซ่าเหลืออยู่แล้วก็ใส่ลงไป แล้วแต่คนชอบเนาะ พี่ตู่ชอบแบบนี้เนาะ แล้วก็ ใส่ซอสใส่นี่เลยจ้ะ โรยด้วย ซอสมะเขือเทศเนาะ ลืมเสียเถิดเรื่องความหลัง โอเคจ้ะ แล้วก็ทานเลยนะจ๊ะทานกับกาแฟร้อนๆตอนเช้าๆนะจ๊ะแล้วก็อ่าขนมปังปิ้งเนาะ อืม นี่เสร็จแล้วจ้ะ ไข่กระทะของเราเนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยง่ายๆค่ะไข่กระทะเช้าๆเนาะ นี่ค่ะไข่กระทะตอนเช้าๆเนาะ ทำง่ายๆนะคะกุนเชียงก็ มันสุกมาแล้วล่ะกุนเชียงเนาะเราก็ใส่ไปพร้อมกับเนยเลยจ้ะ ไข่สองฟองสามฟองก็ว่ากันไปเนาะ นี่ค่ะ คู่ใครที่ไปชายแดนหนองคายนครพนมเชียงใหม่ท่าบ่อ จะมีพวกนี้นะ ค่ะ เห็นแล้วนะคะว่า กาแฟตอนเช้า ไข่กระทะนะคะได้กินแล้ว วันนี้เช้าเช้าอาหารก็หมด ก็เลยต้องทำไข่กระทะสองฟองเนาะ ใครก็เห็นอยู่แล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ ทานตอนเช้าเช้ากับกาแฟนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยว่าทานยังไงนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขเนาะ พี่ตู่ก็ใส่ พริกไทยไปแล้วซอสมะเขือเทศไปแล้วเนาะ แล้วพี่ตู่มีผงผงพายที่ใส่กับ พิซซ่าลงไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาขนมปังจิ้มลงไปในนี้เลย นี่ค่ะ อืม อร่อย ลองทำทานดูนะ อร่อยค่ะ เช้าเช้า เผื่อเราเบื่ออาหาร วันหลังจะทำขนมปัง ใส่ไส้ ทำคลิปไปมา ลืม ลืมเอาไก่ไว้ข้างล่าง หมาน้อยกินหมดเลยจ้ะ อร่อย ได้กินแล้วอ่ะทีได้กินแล้วทีนี้ก็ เอ่อ ก็จะแบบไม่กิน เป็นเดือนเลยค่ะ อืม ลืมให้ดูใกล้ๆ อือหือเห็นไหมคะ ไข่เขาก็จะเยิ้ม ถ้ามีหมูสับเราก็ใส่หมูสับลงไป การทำไข่กระทะก็คือนี่นะคะ ใส่เนยเข้าไปเยอะๆนี่ค่ะ ไข่ขาวเขาจะได้นุ่มๆนะ ไม่กระด้างนะ ไม่เหมือนเราทอดไข่ ไม่เหมือนเราทอดไข่ ไม่เหมือนเราทอดไข่ดาวนะคะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ ไข่กระทะเช้านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ